สำหรับกระเป๋ารุ่นนี้ภายในมีการแบ่งพื้นที่เป็นสัดส่วนสำหรับเก็บของและมีสายรัดกระเป๋าแบบถอดออกได้ภายนอกมีการออกแบบที่หรูหราพื้นผิวของกระเป๋าถูกออกแบบให้ลดการเกิดรอยขีดข่วน นอกจากนี้ยังมีระบบเบรกล็อกล้อที่ทำให้กระเป๋าเดินทางไม่เคลื่อนที่ไปไหนกรณีที่ต้องวางกระเป๋าในพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดการถลายได้สามารถล็อกล้อได้อย่างง่ายดายเพียงเลื่อนปุ่มเบรกเพื่อเปิดใช้งานและความแข็งแรงของล้อคู่ทำให้รองรับน้ำหนักของกระเป๋าได้ดีเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องตัวสำหรับสีของกระเป๋ารุ่นนี้มีทั้งหมด2สีคือพิงค์และ dark grey กระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่เหมาะกับการเดินทางระยะยาวตั้งแต่ 5 วันขึ้นไปตอบโจทย์ผู้ใช้ที่ต้องการเก็บของได้เยอะๆกระเป๋ามีความทนทานสามารถรองรับน้ำหนักได้ดีแต่ไม่ทำให้น้ำหนักกระเป๋าหนักจนเกินไปลักษณะของล้อเป็นล้อคู่มีความแข็งแรงทนทานเคลื่อนที่ได้คล่องตัว เนื่องจากวัสดุที่ใช้ในการทำกระเป๋าส่งผลให้กระเป๋ามีน้ำหนักที่เบาแต่ยังคงความแข็งแรงภายในมีสายรัดกระเป๋าและแผงกั้นซิปป้องกันการเคลื่อนที่ของสิ่งของภายในมีระบบล็อก TSA ที่ได้มาตรฐานด้านบนและด้านข้างกระเป๋ามีหูจับกระเป๋าทำให้สะดวกในการเคลื่อนย้าย กระเป๋าเดินทางขนาดเล็กรุ่นนี้เป็นที่นิยมสำหรับการเดินทางในระยะสั้น 2-3 วันมาพร้อมกับจุดเด่นที่เต็มเปี่ยมในเรื่องของน้ำหนักที่เบาสุดๆและยังคงความแข็งแรงทนทานทนต่อน้ำหนักจากสิ่งของเยอะๆและแรงกระแทกภายในมีสายรัดป้องกันการเคลื่อนที่ของสิ่งของ นอกจากนี้ภายนอกยังมีหูจับด้านข้างและด้านบนเพื่อสะดวกต่อการถือเคลื่อนย้ายกระเป๋ามีการออกแบบที่ทันสมัย ไม่ว่าคุณจะเป็นคนชอบสีสันหรือเรียบหรูเพราะกระเป๋ารุ่นนี้มีสีให้เลือกถึง4สีไม่ว่าจะเป็น red black silver และอลูมิเนียม กระเป๋าเดินทางรุ่น EVOA เหมาะกับการเดินทางในระยะสั้น 2-3 วันมาพร้อมกับการออกแบบที่ตอบโจทย์นักเดินทางเพื่อทำธุรกิจหรือท่องเที่ยวด้วยช่องกระเป๋าด้านหน้าสำหรับเก็บเอกสารและแท็บเล็ต นอกจากนี้ยังมีนวัตกรรมล้อลดการสั่นสะเทือนทำให้การลากกระเป๋าเดินทางของคุณเคลื่อนที่ได้สะดวกไร้เสียงลดการสั่นสะเทือนและมี magnetic zipper หัวซิปที่เป็นแม่เหล็กทำให้หัวซิปถูกดูดติดกับช่องล็อกระบบ TSA ได้อย่างง่ายดาย แถบซิปเป็นแบบ2ชั้นช่วยกันขโมยช่วยรักษาความปลอดภัยให้กับกระเป๋าพร้อมกับการตกแต่งด้วยแผ่นโลหะที่มุมของกระเป๋าช่วยป้องกันการกระแทกอย่างมีประสิทธิภาพ กระเป๋าเดินทางรุ่น TOIIS C เป็นกระเป๋าที่มาในสไตล์มินิมอล เรียบง่ายแต่ทันสมัยภายในมีสายรัดป้องกันการเคลื่อนที่ของสิ่งของและแผงกั้น ทั้งยังสามารถเพิ่มพื้นที่กระเป๋าได้ด้วยการรูดซิป สำหรับสีของกระเป๋านั้นมีให้เลือกหลากหลายสไตล์ สี Golden MUSTARD ที่ให้ความรู้สึกถึงความร่าเริง สนุกสนานสี SLATE Green ให้ความรู้สึกเรียบหรูสบายตาและสี Ink Black สุดคลาสสิกที่ให้ความรู้สึกที่เรียบง่ายและสุภาพ นอกจากนี้ยังมีลูกเล่นพิเศษก็คือชุดอุปกรณ์สำหรับตกแต่งโลโก้ ล้อและที่จับคันชักซึ่งสามารถเปลี่ยนสีได้ตามความชอบของผู้ใช้ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด